สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Guztto studio นะครับ วันนี้เราจะมา เรียกว่าแบบซื้อไข่ทั้งหมดของเกม Pet Simulator X นะครับท่านผู้ชมเป็นการเปิดตัวของ Guztto studio ที่แบบว่า แค่แบบว่าแบบมันแบบว่าแบบตบมืออะครับ เป็นการยิ่งใหญ่มากเลย มาเราจะมาลองไข่ที่กากที่สุดของเกมนี้ เปิดดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อ้าวสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว ทุกคนผมลืมไอ้นี่ เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ก่อนนะครับ ผมลืมว่าผมต้องไอ้นี่ก่อน เข้าไปเลย Triple Coin Super Lucky เอาไปเลยครับท่านผู้ชม นี่300ลองสุ่มใหม่อีกทีหนึ่ง ดูกัน ผมได้ cat basic เลยครับท่านผู้ชมว้าวไหนดูชิโอเค ต่อไปผมอยากได้ noob ว่ะ ไข่ต่อไปไข่ที่2 1,000 บาทนะครับ ได้วัว ไข่ที่3กันเลย ผมเตรียมเงินมาพร้อมแน่นอน ถ้าเงินไม่พร้อมถ้าเงินแบบหมดกลางคัน ทุกคนไม่ต้องห่วงว่าคลิปนี้จะไม่โพสนะครับ เพราะว่าผมโพสอยู่แล้วแหละแบบไม่ใช่คลิปแบบ เฮ้ย3วิอุ้ยเงินไม่พอเฮ้ยไม่ต้องโพสเลยเอ้ยโพสแค่นี้แหละอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเงินไม่พอผมจะตัดเลยผมจะตัดไปตอนที่ผมมีเงินเยอะกว่านี้อีกผมจะตัดแบบซื้ออ้าวเงินเหลือศูนย์แล้วตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จอีกรอบนะครับ โอเคเงินอันโอ้ยลืมพูดเลย อันนี้เป็นตัวแบบว่าผมได้ตัวนี้มาเนี่ย ตัวเชี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ คนแบบตัวอะไรก็ไม่รู้เนาะต่อไป แค่ไหน ทุกคนผมจะมีเรื่องมาบอก งงแล้วตอนนี้งงแล้วใครอันไหนอ่ะ อันนี้แล้วกันทุกคน โอ้ ดีมากเสียง แย่ โอ้ยเสียงโคตรดังเลยทุกคน โอ้ต่อไปไข่ 35,000เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้เป็นไข่ลูกบอล โอ้ได้เต่าน่ารักจังอันนี้เป็นตัวอะไรต่อไป โอ้ฟลามิงโก้หรือ duck อะไรวะช่างมันเถอะ โอ้300,000 บาทโอ้มันเริ่มเพลงแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอ้ golden อ๋อเต่าต่อไปอันนี้ เปิดอะครับคนรวยอะครับเขามีเงินกันเยอะครับ ผมนั่งฟาร์มมาตั้ง 5-6 วันเป็นปีถุย 5-6 วันเองต่อไปซื้อเลยครับท่านผู้ชม 170,000โอ้อันนี้เป็นแบบตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะไหนลองดิ โอ้โอ้แต่ตัวนี้เจ๋งเยอะ 98โอ้โหห่วยมาก พูดเลยห่วยมาก เทียบกับสัตว์ที่ผมมี ค้างเขา ค้างเขา ต่อไปนะครับ1 ล้านแล้วอะทุกคนเงินผมจะพอไหมเนี่ย ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าผมจะต้องไปนั่งฟาร์มใหม่นะ ผมมีเงินอยู่แล้วเพราะผมใช้เครื่องคิดเลขมาคิดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอันนี้ผมคิดเป็นหลัก หน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับสมมุติอันนี้หนึ่งเนี่ย 1M นะครับสมมุติอันนี้ 1M ใช่ไหมครับผมก็คิดเป็นหนึ่งหนึ่งแค่หนึ่ง ต่อไป3 ล้านนะครับเดี๋ยวดูดิ จะมีอะไร โอ้โห golden bat ทุย ตอนนี้เงินผมยังได้อยู่นะครับ อันนี้เพิ่งทุกคนครับมันอาจจะไม่หมดในเกมนี้นะครับเพราะนี่เพิ่ง EP 1และ EP 2ทุกคนจะรู้กัน เกาะลอยฟ้านี่ EP 2เกาะลอยฟ้าตรงนี้ครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เกาะลอยฟ้าผมยังไม่ออกเร็วๆนี้นะครับอีกนานนะครับเพราะว่าผมยังเล่นไม่จบนะครับผมเล่นถึงอันนี้เอ้า แล้วผมไปถึงอันไหนเนี่ยโอ้ มึนหัวกับไอ้เกมนี้จริงๆเลยเนี่ย อันไหนวะ เงินอ้อถึงตรงนี้นะน่าจะประมาณตรงเนี้ย เอาตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ <coughs> ต่อไปนะครับโอ้ Open Egg นี่ครับพอถึงอันนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็จะมาเปิดอันนี้กันนะครับท่านผู้ชม1 ล้านแบบ ไข่1 ล้าน นี่ครับ ต่อไปนะครับ นี่ 6M แย่แย่แย่ แย่ต่อไปเอ้ยเป็นแบบแมวทะเลทรายอุ้ยน่ารักอ่ะเมื่อกี้ทุกคนน่ารักมาก อันนี้ได้อะไรอุ้ยเป็นแบบ เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้โอ้ my god ผมได้นี่ครับเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังนะครับแต่ผมร้องนิดเดียวนะครับ ชิปกับเดลเป็นสองพี่น้องใครคล้องในคลองมีจั่วที่โอ้ชิปกับเดล โอ้ชิปกับเดลแต่ผมได้แค่ชิปหรือเบลหรือเดลทุยหรือเดลผมไม่รู้อะ เก้าอันนี้เราได้ชิปกับเดลไปเลยนะครับเราชิปกับเดลเป็นสองพี่น้อง นี่ไข่น้ำเหลมโอ้โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยเกมนี้มีแต่อะไรน่ารักแต่ไม่อยากได้ไอ้แมงมุมบ้านั่นเลยอ่ะ โคตรไม่อยากครับนนท์ เคส รู้สึกมีความน่าเกลียดอยู่นิดนึง โอ้ยเพื่อนคิดทรยศฉันจะตกใจแบบเนี้ยต่อไปนี้ครับใกล้จบแล้วนะครับ อันนี้ อาราดาดัมบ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 ดามดาม อู้อันนี้เป็นแบบได้ตัวอะไรวะ ผมได้ตัว แป๊บนึงนะครับ ผมได้ตัวอะไรอ่ะ จบแล้วคลิปฉันเนี่ย โอ้โห ตัวอะไรวะทำให้ตัว 0.5% เหรอ หรืออะไรเออช่างมาเถอะเนาะ น่าจะได้ตัว 13% มากกว่า ต่อไปเป็น 10M นะครับ ตอนนี้เริ่มเพลงมากแล้วครับ โอ้ ผมได้เฮลเบต ต่อไป 200M ครับ Golden Fire Cat โอ้ดี ตัวสุดท้าย ผมยังมีเงินครับท่านผู้ชมวู้ ตัวสุดท้ายมาเลย โอ้ Golden Hill Cat นะครับ basic นะครับ เป็น basic โอเคครับ สัตว์ที่ผมได้มันจะมีประมาณนี้ครับ นี่คือสัตว์ที่ผมได้ทั้งหมด วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไม่ลานะครับ ยังมีอีก โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอี โอเคครับ วันนี้ เราจะไม่สวัสดีแล้วนะครับ อันนี้คือ เบื้องหลังตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะมาแบบ บอกวิธีฟาร์ม map ต่างๆนะครับ map แรกนะครับ วิธีฟาร์ม map แรกนะครับแล้วคือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือผมแนะนำเลยผมไม่รู้ ก็คือแบบฟาร์มปกติโอ้ยอะไรเนี่ยผมไม่เติม นี่ครับแบบเราก็แบบซื้อ2ตัวแบบนี้แบบ2ตัวแล้วก็แยกมา2ตัวนี้น่าจะเป็นวิธีฟาร์มที่โอเคอยู่นะครับ แล้ว map ที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ map ที่3นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม map ที่3ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะแยกเป็นเหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิม map ที่4ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ และ map ที่5เราจะแยกเป็นแบบ1ตัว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 เอาอันที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ แบบนี้เราก็จะได้เยอะขึ้นเป็นการที่เราได้เยอะขึ้นจากเดิมนะครับแต่ต้องมีสัตว์เทพนิดหน่อยก่อนนะอันนี้ก็ทำเหมือนแยกเป็น4ตัวนะครับ1 2 3 4โอเค แล้วมาถึง map ที่ชื่อว่า Volcano เลยนะ Volcano Volcano เลยแหละ และวิธีฟาร์มของ map นี้นะครับเป็นอะไรที่อลังการนิดหน่อยนะครับแต่มัน แล้วก็โอเคสมมุติโอ้ยมากลับมาดิก่อน อันนี้ครับสมมุติเรามีสัตว์4ตัวนี้ใช่ไหมครับโอ้ย ถ้าสมมุติเรามีสัตว์สี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย พอเรามีใช่ไหมครับ เราก็กดไปที่กล่องสองตัวครับ หนึ่ง สอง และอีกสองตัวเราก็แค่กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พอมันไอ้นี่เสร็จแล้วก็แค่กดอันใหม่อีกสองตัวนะครับ แบบนี้ เออ ไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอ๊ะ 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 ชิบ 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 ถุย แล้วก็จะมาอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแมปต่อไปให้ดูนะครับ